สวัสดีค่ะ หลังจากคลิปแรกที่เราได้ทำความรู้จักในเบื้องต้นเกี่ยวกับการเทรด tfex ไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการเทรด tfex เนี่ยจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ วางเงินเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสม ซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ แล้วเชื่อไหมคะว่ามันเป็นกุญแจสำคัญเลยที่จะทำให้เราเทรด tfex ได้อย่างสำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้นอยากจะให้ทุกคนมาฟังและทำความเข้าใจไปด้วยกันนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่ที่ยังไม่เคยเทรด tfex เลย หรือแม้แต่เทรดเดอร์ที่มีประสบการณ์ในการเทรด tfex อยู่แล้ว หลายๆ ครั้งเราอาจจะ overtrade ไปโดยไม่รู้ตัว หรือว่าเราอาจจะยังไม่แน่ใจว่าเงินที่เราวางเทรดอยู่เนี่ยเหมาะสมหรือเปล่า วันนี้เรามาทำความเข้าใจไปด้วยกันนะคะ เพราะเรื่องนี้สำคัญจริงๆ แล้วความรู้ตรงนี้สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับสินค้าทุกประเภทที่มีการเทรดด้วย Margin หรือมีการใช้ leverage นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Forex Gold Future หรือสินค้าอนุพันธ์ต่างๆ เพราะฉะนั้นห้ามพลาดเลยจริงๆนะคะ มาติดตามฟังไปด้วยกันเลยค่ะ วันนี้สินค้า tfex ที่เราจะพูดถึงนะคะ ก็จะเป็นตัว set ห้าสิบ Index Futures นะคะ ซึ่งเป็นตัวที่ช่องของเราเทรดเป็นหลัก แล้วก็เป็นตัวที่มีสภาพคล่องสูงที่สุด คนเทรดกันมากที่สุดด้วยนะคะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนกันเล็กน้อยนะคะว่า set ห้าสิบ Index Futures เนี่ยมันคืออะไร tfex tfex ที่เราเทรดกันอยู่นะคะ ถ้าใครได้ดูในคลิปแรกแล้วเนี่ยก็หวังว่าคงจะตอบได้นะคะ มันก็คือเป็นสัญญาซื้อขายล่วงหน้าใช่ไหมคะ คือมันเป็นตัวสัญญาไม่ได้เหมือนกับการซื้อขายหุ้นที่ซื้อตรงๆกับหุ้นเลยนะคะ แต่อันเนี้ยเหมือนเราทำสัญญากันขึ้นมา แล้วสัญญาตัวนี้เนี่ยมันจะไม่มีมูลค่าในตัวเองใช่ไหมคะ ไม่มีมูลค่าในตัวเองนะ ไม่มีมูลค่าในตัวเองแล้วทำยังไงล่ะ เขาก็จะต้องมีมูลค่าอ้างอิงนะคะกับสินค้าอ้างอิง ซึ่งในที่นี้ก็คือตัว set ห้าสิบ Index ที่เราพูดถึงใช่ไหมคะ คือเราทำสัญญาขึ้นมานะคะ เป็นสัญญาซื้อขายล่วงหน้า อ้างอิงกับสินค้าตัวนี้คือตัว set ห้าสิบ Index นะคะ ถ้าเราเทรดทองก็คืออ้างอิงกับทอง ถ้าเทรดตัว ยู เอส ดอลลาร์ก็จะใช้ตัว ยู เอส ดอลลาร์เป็นตัวอ้างอิง ดังนั้นนะคะ สิ่งสำคัญอย่างแรกที่เราจะต้องรู้เวลาที่เราทำการเทรดฟิวเจอร์สพวกนี้ก็คือมูลค่าสัญญานะคะ เราเทรดมูลค่าสัญญาเท่าไหร่อยู่ อย่างอันนี้มันอ้างอิงกับ set ห้าสิบ Index ใช่ไหมคะ เราจะหามูลค่าสัญญาได้ยังไง มาดูกันได้เลยนะคะ การหามูลค่าสัญญาเวลาเราเทรด set ห้าสิบ Index นะคะ เราก็จะต้องรู้ตัวแปรตามนี้นะคะ มาติดตามกันเลย หนึ่งก็คือสินค้าอ้างอิงมันคืออะไร ในที่นี้ก็คือ set ห้าสิบ ใช่ไหมคะ ตัว set ห้าสิบ เนี้ยแหละ ซึ่งมันอยู่ที่เท่าไหร่ล่ะ สมมุติว่าอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ จุดนะคะ Index ณ ตอนนั้นนะ อยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ จุด จากนั้น เราจะต้องรู้ตัว multiplier นะคะ หรือว่าตัวคูณต่อ หนึ่ง จุด หนึ่ง จุดเนี่ยเขาให้มูลค่าเท่าไหร่ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราสามารถไปดูได้ที่ในเว็บไซต์ของ tfex dot co dot th นะคะ ตรงนั้นมันจะมีรายละเอียดพวกนี้อยู่ แต่อันนี้ย่อยมาให้แล้วก็จะได้ง่ายๆนะคะ เข้าใจง่ายขึ้น multiplier ต่อ หนึ่ง จุดคือ สองร้อย บาทใช่ไหมคะ จากนั้นเราก็คำนวณได้ละ สอง อันนี้เอามาคูณกันค่ะ ก็จะได้มูลค่าสัญญา แสดงว่าเมื่อเวลาที่ set ห้าสิบ Index เนี่ยอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ จุดนะ คูณไปสิจุดละ สองร้อย บาท ก็จะมีมูลค่าสัญญาที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท ถูกไหมคะ อ่า อันนี้คือมูลค่าเต็มของมัน ณ แปดร้อยห้าสิบ จุดนะคะ แค่นี้เองเห็นไหมคะ เราก็จะได้มูลค่าสัญญาที่เราเทรดแล้ว โดยคร่าวๆนะตอนนั้น เพราะอย่าลืมว่า Index หรือว่าสินค้าอ้างอิงที่เราเทรดเนี่ย มันมีการเคลื่อนไหวขึ้นลงขึ้นลงตลอดเวลาใช่ไหมคะ มันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปนะคะ แต่โดยคร่าวๆ ถ้าตอนนั้น แปดร้อยห้าสิบ จุดก็ แสนเจ็ด ถ้าเกิดมันขยับไปเป็น เก้าร้อย จุดก็จะเป็น แสนแปด ถ้าขยับลงมาเหลือ แปดร้อย จุดก็จะเป็นที่ หนึ่งแสนหกหมื่น บาท เรื่องนี้สำคัญมากนะคะ หลายๆคนอาจจะยังไม่เข้าใจเลยด้วยซ้ำว่ามูลค่าสัญญาเต็ม หนึ่ง contract ที่เขาเรียกว่าเทรด หนึ่ง contract หนึ่ง contract จริงๆแล้วอ่ะเรากำลังเทรดที่มูลค่าสัญญา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทนะคะ คือเหมือนกับว่าเราไปซื้อหุ้นเต็มๆอ่ะ หุ้น ห้าสิบ ตัวเอามากองกองกันเนี่ยเป็น set ห้าสิบ Index อ่ะ มีมูลค่าที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทนะคะ แต่ใน Futures เราไม่ต้องจ่ายเงินเต็มเหมือนกับหุ้น เพราะอะไรเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อเลยนะคะ เพราะว่าใน Futures นะคะ เขาจะมีระบบที่เรียกว่า Margin หรือว่าอัตราหลักประกันใช่ไหมคะ ซึ่งมันเป็นระบบที่ทำให้เราเนี่ยสามารถเทรดสัญญาที่มีมูลค่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท แต่ไม่ต้องใช้เงินเต็ม หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ได้ ก็คือใช้เป็นการวางหลักประกันแค่บางส่วนนะคะ ซึ่งตรงนี้เห็นไหมคะว่ามันจะแตกต่างกับหุ้น ถ้าเราซื้อหุ้นเราก็ต้องวางเงินเต็มๆไปเลยใช่ไหมคะ สมมุติเราซื้อหุ้นที่มีมูลค่า แสนเจ็ดหมื่น บาท เราก็ต้องวางเงินเต็ม แต่ใน tfex เนี่ยเราวางแค่ margin มีเงินส่วนหนึ่งก็สามารถเทรดได้แล้ว ตรงนี้เป็นจุดดึงดูดอย่างหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เทรดเดอร์เข้ามาสนใจในการเทรด tfex แต่เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อไปนะคะ ว่าตรงนี้มันมีผลยังไงบ้างนะคะ อัตราหลักประกันล่าสุดนะคะ ของตัว set ห้าสิบ Index Futures นะคะ ที่มีผลบังคับใช้มาตั้งแต่ตอนช่วงกลางเดือนเมษาที่ผ่านมานะคะ อัตราหลักประกันนะคะมี สาม ระดับ ระดับแรกคือ initial margin หลักประกันขั้นต้นหรือเรียกว่า ไอ เอ็ม นะคะ อันนี้ก็คือเป็นหลักประกันที่เราจะต้องมีขั้นต่ำก่อนที่เราจะเปิดสัญญาได้หนึ่ง contract คืออย่างน้อยต้องมีเงินเท่านี้ ต้องมีเงินเท่าระดับ ไอ เอ็ม ซึ่งตอนนี้อยู่ที่ สามหมื่น กว่านะคะ สามหมื่นสองพัน ก็คือถ้ามีระดับนี้สามารถเปิดได้หนึ่ง contract เทรดได้ละหนึ่ง contract ที่มีมูลค่า แสนเจ็ดหมื่น แต่เรามีเงินแค่ สามหมื่นสองพัน เนี่ยเทรดได้แล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ที่ระดับต่ำลงไปเขาจะเรียกว่าเป็น เอ็ม เอ็ม หรือว่า maintenance margin เป็นหลักประกันรักษาสภาพนะคะ คือเป็นระดับที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัว ไอ เอ็ม ค่ะ ซึ่งอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อย นะคะ แล้วระดับล่างที่สุดก็คือระดับ force margin นะคะ หรือว่า เอฟ เอ็ม เป็นหลักประกันปิดฐานะ ซึ่งอยู่ที่ระดับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของระดับ ไอ เอ็ม นะคะ ก็คำนวณมาแล้วนะ ตรงนี้นะ เรทตอนนี้ก็ประมาณ เก้าพันเจ็ดร้อย ค่ะ ตรงนี้เราจะเห็นได้นะคะว่าถ้าสมมุติว่าหลักประกันเนี่ยเราตกลงมาจนเหลือที่ระดับ เอ็ม เอ็ม นะคะ เราจะโดน call margin ใครอาจจะเคยได้ยินมาบ้างนะคะ โดน call margin call margin ก็คือว่าระดับเงินในพอร์ต equity ในพอร์ตเนี่ยมันเริ่มลดลงเหลือน้อย ต่ำกว่าระดับ เอ็ม เอ็ม แล้วนะคะ ก็จะโดน marketing โทรมาให้เติมเงินเข้าพอร์ตไปนะคะ ถ้าไม่เติมมันตกลงไปอีก หรือว่าในช่วงที่ตลาดตกลงมาแรงๆนะคะ panic เนี่ยมันอาจจะแบบพรวดลงมาข้าม เอ็ม เอ็ม มาจนถึง เอฟ เอ็ม เลยนะคะ ก็จะโดนไปถึงหลักประกันปิดฐานะ ตรงนี้เนี่ยถ้าเติมเงินไม่ทันอันตรายมากๆ ก็คือที่เขาบอกว่าพอร์ตระเบิดเนี่ยแหละค่ะ ก็คือพอร์ตระเบิดจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้ก็หวังว่าจะทำให้เข้าใจในเรื่องระบบ Margin มากขึ้นนะคะ มันมี สาม ระดับอย่างน้อยต้องมีในระดับ ไอ เอ็ม ก่อนถึงจะเปิดสถานะ หนึ่ง contract ได้ ถึงจะเริ่มทำการเทรดได้นะคะ แล้วระดับ Margin เนี่ย มันจะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะคะ ตามความผันผวนแล้วก็ตามระดับสินค้าอ้างอิง สมมุติว่า เอ่อ set ห้าสิบ ขึ้นไปสูงมากๆ แล้วก็ผันผวนมากๆ เขาก็อาจจะปรับขึ้น แต่ระดับนี้นี่คือเขาปรับขึ้นมาเยอะแล้วเหมือนกันนะคะ การใช้ Margin นะคะ มันก็เหมือนกับว่าเป็นการที่เขาให้เรายืมเงินน่ะ เป็นการที่เราใช้เครดิตนะคะ เราไม่ต้องวางเงินเต็ม หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท เต็มมูลค่าสัญญาในการเทรด เราใช้แค่บางส่วนเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยตลาดเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเพิ่มหรือลดตามความผันผวนหรือว่าความเสี่ยงที่เขาคาดการเอาไว้ได้ ทีนี้ถ้าเราลองพลอตเอาตัวระดับ เอ็ม เอ็ม เนี่ยมาพลอตดูในมูลค่าของสัญญาเต็มนะคะ ระดับ ไอ เอ็ม เราจะเห็นว่ามันอยู่ที่เท่านี้เองนะคะ ก็คือมันประมาณ สามหมื่น น่ะ จาก แสนเจ็ด ยังไม่ถึงครึ่งเลยเห็นไหมคะ คือเราใช้เงินก็ค่อนข้างน้อยอ่ะ น้อยมากนะคะ ประมาณแบบ หนึ่งส่วนห้า อะไรอย่างเงี้ย และระดับ เอ็ม เอ็ม เนี่ยก็ยิ่งต่ำลงมาอีกใช่ไหมคะ เพราะว่ามันเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ไอ เอ็ม นะคะ แล้วที่ระดับ Force Margin ล่ะ เอฟ เอ็ม เนี่ยต่ำมาก ก็คือมันเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ไอ เอ็ม คิดดูว่าเราเหลือเงินประมาณ เก้าพัน กว่าบาทอะ เกือบหมื่นเองนะคะ จากมูลค่าสัญญาเต็มที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท เราก็จะโดนปิดสัญญาโดนพอร์ตระเบิดไปได้นะคะ ตรงนี้ถ้าเกิดมันอยู่ที่เราวางเลยนะคะ ว่าเราจะวางเงินไว้เท่าไหร่ และในส่วนต่างตรงนี้ที่เราวางเงินไม่เต็มเนี่ยแหละค่ะ ที่เขาเรียกว่าเป็นการใช้ leverage ค่ะ ก็คือเราใช้พลังของ leverage ไม่ต้องวางเงินเต็ม เหมือนเราใช้เครดิต ใช้การยืมเงินจากโบรกอย่างเงี้ยนะคะ ก็ตรงนี้เป็นพลังของ leverage ที่เราใช้ขึ้นมา ซึ่งมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะคะ เราจะต้องไปทำความเข้าใจกันให้ดี ระมัดระวังในความเสี่ยงในการใช้มันนะคะ ถึงจะใช้มันได้มีประสิทธิภาพค่ะ ทีนี้เรามาลองดูกันต่อนะคะ หลังจากที่เราได้ทำความเข้าใจกันในเรื่องการคำนวณมูลค่าสัญญาไปแล้ว margin ไปแล้วนะคะ แล้วก็ leverage ไปแล้ว เรามาลองดูกันนะคะว่า เทรด tfex เนี่ย อ่ะ มันต้องใช้เงินเท่าไหร่ล่ะ เราก็จะยกตัวอย่างให้ดูนะคะว่าการวางเงินในแต่ละระดับเนี่ย มันมีผลยังไงบ้างนะคะ ก็จะอ้างอิงจากมูลค่าเต็มของสัญญาที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท หรือว่า แปดร้อยห้าสิบ จุดของ set ห้าสิบ Index นะคะ โดยที่คอลัมน์แรกอันนี้นะคะ เป็นจำนวนเงินเทรดนะคะ เราวางเงินกี่บาท อันนี้อ่ะ เราวางเงินกี่บาทนะคะ แล้วก็อันนี้เงินที่เราวางเนี่ยใช้ leverage เท่าไหร่ คำนวณออกมาแล้วเป็น leverage เท่าไหร่ จากนั้นเราก็จะคำนวณให้ดูนะคะว่าเอาจำนวนเงินที่เราวางเทรดเนี่ยลบกับ เอ็ม เอ็ม หรือว่าเป็นตัว maintenance margin เอามาลบตรงนี้ทำไม คือถ้ามันลงไปถึงระดับ เอ็ม เอ็ม เนี่ยเราจะต้องโดน call margin ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก่อนมันจะลงไปถึงเนี่ยมันเหลือเงิน buffer ให้เหวี่ยงเท่าไหร่ เป็นเงินกี่บาท แล้วกี่บาทนั้นเนี่ยถ้านับเป็นกี่จุดมันคือกี่จุดนะคะ มาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ เพื่อจะได้ชัดเจนขึ้น ในตัวอย่างแรกนะคะ คือเราวางเงินที่ สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะคะ ซึ่งระดับนี้เนี่ยแน่นอนถ้าใครจำได้จากตะกี้นี้มันเป็นระดับที่ค่อนข้างพอดีเลย เป๊ะๆกับที่ระดับ ไอ เอ็ม นะคะ ไอ เอ็ม หรือว่า Initial Margin ก็คือถ้าจะเทรด tfex อย่างน้อยต้องมีเท่านี้ ต้องมีที่ระดับ ไอ เอ็ม อ่ะ ตรงนี้อาจจะเปลี่ยนไปได้นะคะ แต่ณตอนนี้ระดับ ไอ เอ็ม อยู่ที่ระดับประมาณ สามหมื่นสองพัน กว่าบาท เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นระดับที่เราวางพอดีที่ ไอ เอ็ม เลย มันก็จะใช้ leverage ประมาณ หนึ่งต่อห้า นะคะ คือ ห้า เท่าอ่ะ ห้า เท่าก็จะมาเท่ากับตัว หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทนี้นะคะ จาก สามหมื่นสองพันห้าร้อย เนี่ย มันเหลือเงิน เก้าพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ ก่อนที่มันจะลงไปถึงระดับ เอ็ม เอ็ม ที่ สองหมื่นสองพันแปดร้อย นะคะ คือมันเหวี่ยงได้อะ เก้าพันเจ็ดร้อย บาท แล้วก็จะโดน call margin ละ ไอ้ เก้าพันเจ็ดร้อย เนี่ยมันนับเป็นกี่จุด คิดยังไงก็คือเอามาหาร สองร้อย ใช่ไหมคะ สองร้อย ต่อจุด มันก็คือจะเหวี่ยงได้ประมาณ สี่สิบแปด จุดนะคะ สี่สิบแปด จุดตรงนี้บางคนอาจจะบอกว่าเยอะนะคะ โอ้ยระบบของเราเนี่ย cut loss สั้นแค่ สามจุดห้า จุดเอง อันนี้เทรดได้ต้องหลายไม้นี่ แต่อย่าลืมนะคะ อันนี้ถ้าเกิดเราวางพอดีเลยนะ ใช่ มันเหวี่ยงได้ สี่สิบแปด จุด แต่ถ้าเรา cut loss ไปหนึ่งไม้ สมมุติว่าเรา cut loss ไป สองพัน บาท อะ เรา cut ไป cut ไป cut มา สองพัน บาท ก็คือ สิบ จุดใช่ไหมคะ สิบ จุด เงินเราเหลือ สามหมื่น กับ ห้าร้อย แล้ว พอปิดสถานะออกไปเนี่ย สามหมื่นห้าร้อย หมายความว่าไงคะ มันต่ำกว่าระดับ ไอ เอ็ม ใช่ไหมคะ จะทำให้เราไม่สามารถเทรดต่อไปได้ เราก็ต้องเติมเงินมาก่อนให้มันมากกว่าระดับ ไอ เอ็ม ถึงจะเทรดต่อได้นะคะ มาดูต่อไปนะคะ ถ้าเราวางมีเงินอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทละ สี่หมื่นสองพันห้าร้อย อันนี้ก็คือ leverage สี่ เท่า อ่ะ มากขึ้นมาหน่อย ก็จะเหลือเงินนะคะ จาก สี่หมื่นสองพันห้าร้อย เอามาลบกับ สองหมื่นสองพันแปดร้อย คราวนี้เหลืออยู่ที่ประมาณเกือบๆ สองหมื่น บาท เหวี่ยงได้ เก้าสิบแปด จุดนะคะ ก็อันนี้ดีขึ้นมาอีกนิดนึง จากนั้นถ้าเรามี ห้าหมื่น กว่า ก็คือใช้ leverage สาม เท่าอ่ะ ประมาณอันนี้ สาม เท่านะคะ ก็จะเป็นเท่ากับมูลค่าเต็มสัญญา เราก็จะเหวี่ยงได้ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จุดค่ะ ตรงนี้ ถ้าเรามีเงินประมาณ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แปดหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยเราใช้ leverage ครึ่งๆเลย คือครึ่งหนึ่งของมูลค่าเต็มนะคะ เราก็จะเหวี่ยงได้ประมาณ สามร้อย กว่าจุดค่ะ สามร้อย กว่าจุดเสร็จแล้ว อีกอันนึงนะคะ ก็คือระวังเต็มมูลค่าสัญญาไปเลยค่ะ ไม่ใช้ leverage เลย leverage หนึ่งต่อหนึ่ง คือหมายความว่าเราไม่ต้องการใช้ leverage เลย แบบวางเงินเต็มๆเลยอะ เหมือนเราซื้อหุ้นไปเลยอย่างนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะเหวี่ยงได้ประมาณ เจ็ดร้อย กว่าจุด ที่มันขาดไปไม่ครบ เจ็ดร้อยห้าสิบ จุดเนี่ย ก็เพราะว่ามันโดนหักไปเป็นตัวหลักประกันในเบื้องต้นไปนะคะ ก็อันนี้เป็นการวางเงินในแต่ละระดับแล้วก็ leverage ที่ต่างกัน ซึ่งถ้าเรามาเทียบดูกับตัวมูลค่าเต็มทางด้านขวานี้นะคะ เราก็จะเห็นเลยว่าในแต่ละระดับเนี่ยมันต่างกันขนาดไหนนะคะ ยิ่งถ้าเกิดเราวางเต็มไปเลย มันก็คือเต็มมูลค่าสัญญาเลย มันจะมี buffer ให้เหวี่ยงได้เยอะใช่ไหมคะ เนี่ยขนาดเราใช้หนึ่งต่อสอง ดูมันห่างไม่เยอะนี่ แต่จริงๆแล้วอ่ะมันก็ห่างกันครึ่งๆเลยนะคะ ทีนี้จากที่ยกตัวอย่างการวางเงินในแต่ละระดับมาให้ดูแล้วนะคะ เราลองพิจารณาดูนะคะว่า ณ ตอนนี้ที่เราเทรดอยู่เนี่ย เราใช้ leverage กี่เท่า แล้วมันเหมาะสมหรือเปล่า หรือว่าถ้าเรายังไม่เคยเทรด tfex เลยเนี่ย เราคิดว่าเราจะวางเงินที่เท่าไหร่ดี ซึ่งในเรื่องการวางเงินนะคะสำหรับมือใหม่อาจจะคิดว่า อยากจะวางน้อยๆ แค่พอระดับ ไอ เอ็ม ก็พอแล้วนะคะ ตรงนั้นเนี่ยก็ได้อธิบายไปแล้วว่าถ้าเกิดเราวางพอดีเป๊ะ มันถ้าเกิดเราโดน stop loss ไปแค่ครั้งสองครั้งแล้วระดับมันต่ำกว่า ไอ เอ็ม เนี่ยเราก็ต้องคอยเติมเงินตลอดนะคะ มันก็จะไม่มี buffer ให้เราเหวี่ยงมาก มันคือทำให้เหมือนกับว่า mindset เราเสียค่ะ mindset เราแย่ ซึ่งอันนี้แหละมันคือเป็นการลิงก์มาถึง mindset ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการเทรดเลยนะคะ หรือว่าถ้าเกิดขยับขึ้นมาที่ระดับ สี่หมื่น กว่าบาทเนี้ยก็คือ หนึ่งต่อสี่ ใช่ไหมคะ ใช้ leverage สี่ เท่า เราจะสามารถมี buffer เหวี่ยงได้ เก้าสิบแปด จุด เก้าสิบแปด จุดเหมาะสมไหม อันนี้ก็อยากจะแนะนำในเชิงที่ว่าต้องคงจะต้องดูในระบบเรานะคะ ว่า เก้าสิบแปด จุดเนี่ยเราจะรอดไปได้เท่าไหร่ มันจะเทรดผิดได้กี่ครั้ง สมมุติว่าเราอ่ะตีไปว่าคร่าวๆว่าเรา stop loss ครั้งละ สิบ จุด เราก็ผิดได้ สิบ ครั้ง สิบ ครั้งพอไหมที่เราจะแบบ survive อยู่รอดได้ให้ระบบมันรันยาวๆ ก็ตรงนี้จริงๆอาจจะไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าการที่เราจะรันได้ยาวๆ พิสูจน์ว่าระบบเราเนี่ยมันโอเคมันรอดได้ไหม อย่างน้อยเราก็ต้องมีเผื่อชีวิตให้มันยืนยาวหน่อย อย่างน้อยแบบสัก ห้าสิบ ครั้งอะไรแบบนี้นะคะ เพราะในการเทรดเราจะต้องยอมรับว่าระบบของเรามันมีทั้งผิดและถูกนะคะ เวลาผิดเนี่ยถ้าเกิดว่าเราวาง buffer น้อย อ้าว เราจะเริ่มแบบลดลงลดลงแล้ว เราจะพอร์ตเราใกล้ระเบิดแล้ว มันก็ทำให้ mindset เราเสียไปเรื่อยๆ ใช่ไหมคะ ตรงนี้นะคะก็เลยเป็นที่มาที่จะแนะนำว่าอย่างน้อยเนี่ยควรจะมีแบบ cycle ให้มันทดสอบว่าเราตายได้สักอ่ะห้าสิบครั้งนะคะ อย่างน้อยเลย ห้าสิบ ครั้งเนี่ยสมมุติค่าเฉลี่ยว่าอ่ะระบบเราอ่ะ cut loss ที่สักครั้งละ ห้า จุดก็พอ อันนี้คือ cut สั้นมากแล้วนะอ่ะห้าจุด ห้า จุดคูณไปสิ ห้าสิบ คูณ ห้า ก็ สองร้อยห้าสิบ จุดใช่ไหมคะ สองร้อยห้าสิบ จุดที่มันจะต้องมี buffer เหวี่ยงได้ก็อยู่ที่ประมาณเท่านี้ ระหว่างนี้นะคะ ระหว่างสอง leverage สองเท่ากับ สาม เท่า ถ้า สาม เท่ามันก็เหวี่ยงได้แค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จุด แต่ถ้าเกิด เอ่อ สองเท่าก็ได้ สามร้อย จุด ก็ต้องมีประมาณสักประมาณ แปดหมื่น กว่าบาท อันนี้ก็คือมันจะได้แบบมี mindset ที่โอเคเลยอะ อย่างน้อยพอสมควรว่าให้เราได้ทดสอบระบบได้ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าใช้ สาม เท่าเนี่ยมันก็เหลือแค่ไม่ถึง อ่า ถ้าเรา stop loss ทีละ ห้า จุดมันก็ได้กี่ครั้งอะ ก็จะได้ประมาณ สามสิบสี่ ครั้งนะคะ ถ้าเกิดว่าเราวางที่เท่านี้นะ นี่ stop loss แค่ ห้า จุดเองนะ คือผิดได้ สามสิบสี่ ครั้ง ตรงนี้อย่าคิดว่าไม่สำคัญนะคะ การที่เราวางแบบนี้เนี่ยมันสำคัญจริงๆ เพราะทุกอย่างมันมีผลกระทบกับ mindset เรา อยากจะให้ลองคิดในมุมนี้ค่ะ คืออยากจะให้คิดว่าการเทรดเนี่ยเหมือนกับว่าเราต้องไปออกสนามรบ แล้วในสนามรบเนี่ยนะคะมันอันตรายมีความเสี่ยงอยู่รอบตัวเลย ทีนี้เราจะเตรียมตัวไปลงในสนามรบยังไงนะคะ การที่เราวางเงินเหล่านี้เนี่ยมันเหมือนเป็นพลังชีวิตเราแล้วกันที่เราจะเตรียมไป เราต้องการจะมีพลังชีวิตน้อยๆไป พอไปเจอคู่ต่อสู้ มันจิ้มมาทีนึงแล้วพลังชีวิตเราลดลงไปได้ แต่ยังแบบสู้ไปได้ยังไปเก็บ เก็บเงินเก็บกระสุนต่อไปได้ อาจจะเติมต่อไปได้ หรือว่าโดนจิ้มทีเดียวแล้วตายเลย สมมุติว่าอย่างแรกอันล่างเนี้ยวาง สี่สิบแปด จุด โดนศัตรูจิ้มทีนึง เราตายแล้ว ถ้าเรามี mindset ออกไปอย่างนั้นน่ะ มัน มันก็ต้องแบบกล้าๆกลัวๆใช่ไหมคะ แบบว่าเราตายไม่ได้เลย โดนจิ้มไม่ได้เลย โดนแค่ครั้งนึงนะ เราต้องตายแล้ว หรือว่าต้องไปกลับฐานแล้ว ต้องไปหาเงินมาเติมแล้วอะ แบบนั้นน่ะ มัน มันไม่ work นะคะ มันก็คือเหมือนกับเราไม่พร้อมรบ หรือว่าถ้าจะพร้อมได้อะ ถ้าจะใช้แบบนี้ได้นะคะ ในระดับที่มันต่ำๆเนี่ย มันก็คือต้องเป็นเงินที่แนะนำเลยนะคะ มันต้องเป็นเงินที่เป็นกำไรมาจากทางอื่น แล้วเราพร้อมจะเอาเงินนี้มา bet อ่ะ เราคิดว่าเราเสียได้เหมือนกับว่า เหมือนถ้าคิดในเชิงการรบก็เหมือนกับว่าเป็นกองหน้าที่เราส่งไปพร้อมตายเลย อ่ะ เราวางเงินไว้เท่านี้ ต้องการใช้ leverage เยอะๆ เอาลงไปพร้อมลุยเลยนะ อย่างเงี้ย แต่มันต้องเป็นเงินจากอย่างอื่นเนี่ยที่ อ่ะ เป็นกำไรแล้ว เราเอาเตรียมมาเบสเลยสำหรับจุดนี้เท่านั้น แต่ถ้าเราคิดว่าเราจะวางเงินเท่านี้แค่น้อยๆ ห้าเท่า สี่เท่า เพื่อที่จะเทรดระยะยาว และอยู่รอดกับ tfex หรือสินค้าอื่นๆที่ใช้การเทรด margin หรือว่าใช้ leverage มันไม่ work แน่นอนนะคะ สำหรับการเทรดระยะยาวนะ ที่จะอยู่ยืนยาวแบบยั่งยืนเลยนะคะ วางเงินน้อยๆ leverage น้อยๆ มันไม่ได้แน่นอนนะคะ เราต้องมองเกมไปในระยะยาว คิดไปอย่างนั้นจริงๆนะคะ ให้คิดไปว่าเหมือนเราไปออกรบอะ เราอยากจะมีพลังชีวิตเท่าไหร่นะคะ ถ้าเกิดในเริ่มต้นเลยแล้วเราสามารถวางมันไปเต็มเลยนะคะ แล้วค่อยๆเทรด ให้เวลากับระบบของเราค่ะพิสูจน์ เดี๋ยวเราจะรู้สึกเลยค่ะว่า mindset ของเราเนี่ยมัน มันเปลี่ยนไปนะคะ แต่ถ้าเราออกไปรบโดยแบบว่าพลังชีวิตน้อยๆไปเนี่ย มันก็จะทำให้เราห่วงหน้าพะวงหลังนะคะ เพราะถ้าโดนจู่โจมทีนึงเราก็ไม่รอดแล้วอ่ะ แบบนี้นะคะ แต่ทุกอย่างเนี่ยมันก็อยู่ที่ mindset ที่เราวางแผนมายังไง ถ้าเราวางแผนว่าพวกนี้เป็นหน่วยกล้าตายก็ทำไปได้เลยนะคะ แต่ถ้าเราต้องการลงทุนใน tfex เป็นระยะยาว แนะนำให้วางเยอะๆนะคะ ก็คืออย่างน้อยใช้ leverage มากสุดก็คือ สอง เท่าก็พอแล้วนะคะ หรือวางได้เต็มไปเลยเนี่ยยิ่งดีที่สุด อันนี้อยากจะขอยกตัวอย่างนะคะว่าได้แนะนำเพื่อนๆที่สนใจเทรด tfex ไปจริงๆนะคะว่า วางเงินเท่าไหร่ดี แล้วพอดีว่า อ่าเขามีความสามารถมีกำลังพอที่จะวางได้เต็มจำนวนนะคะ แกก็วางเงินเต็มจำนวนและไม่ใช้ leverage เลยนะคะ ก็วางไปเลยแสนเจ็ดแสนแปดอย่างเงี้ยต่อหนึ่งคอนนะคะ เทรดสิบคอนก็วางไปล้านกว่าอะไรแบบนี้ แล้วก็เทรดไปนะคะ โดยเทรดแต่หน้า long ฝั่งเดียว ไม่ cut loss เลยนะคะ ทำไมทำได้ ทำได้นะคะ คือสมมติสมมุตินะว่าถ้าเกิดแกเทรดสิบคอนนะ เต็มที่ได้สิบคอน เพราะว่าสมมุติว่ามีล้านเจ็ดนะคะมีล้านเจ็ดเขาจะเทรดได้แค่สิบคอน เขาก็อาจจะแบ่งเข้าเป็นสองไม้แบบนี้ แล้วก็ไม่ต้อง cut ถ้าเขา cut ถ้าเขาเทรดแต่ฝั่ง long มันก็เหมือนกับเป็นการลงทุนใช่ไหมคะ เพราะอย่าลืมว่าถ้าเกิดเราเทรดแต่ฝั่ง long แล้วเรามีประสบการณ์ในการเทรด เราหาจังหวะเข้าที่มันเหมาะสมเนี่ย ยังไงมันลงไปต่ำสุดก็คือถึงศูนย์ แต่ลองคิดดูดีๆนะคะว่า set ห้าสิบ มันจะมีวันถึงศูนย์ไหม ถ้า set ห้าสิบ ถึงศูนย์ มันก็คงหมายถึงว่าตลาดหุ้นคงจะพังไปแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นการที่เราลงทุนเต็มจำนวนใน set ห้าสิบ เนี่ย มันเหมือนกับดีกว่าที่เราไปซื้อหุ้นรายตัวอีกด้วยซ้ำใช่ไหมคะ สมมุติเราไปซื้อหุ้นรายตัวที่แสนเจ็ดหมื่นเนี่ย หุ้นตัวใดตัวหนึ่งก็ตามมันยังมีสิทธิ์ที่จะ ล้มหายตายจากออกจากตลาดไปมากกว่าที่จะมาซื้อ set ห้าสิบ คือ set ห้าสิบ ถ้า ตัวใดตัวหนึ่งแย่หายออกไปเนี่ยทางตลาดเขาก็จะเอาตัวใหม่เข้ามาแทนที่ใช่ไหมคะ ก็อันนี้ ฝากเป็นแนวคิดสำหรับคนที่ต้องการลงทุนระยะยาวนะคะ ก็เท่าที่แนะนำเพื่อนไปเนี่ย คนที่เขาวางเต็มๆที่ไม่ได้ overtrade นะคะ เทรดรอดกันทั้งนั้นนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดบางที มือใหม่หรือว่าใครที่เงินไม่พอจริงๆเนี่ย จะเข้าไปเทรดรอดได้คือจะห้ามมันก็ยากนะคะ เพราะว่าพวกนี้มันต้องลองดูเอง แต่ละคนอาจจะมีเทคนิคไม่เหมือนกัน แต่เท่าที่เห็นมาเนี่ยต้องบอกเลยจริงๆ ด้วยความสัตย์จริงเลยนะว่ายังไม่เคยเห็นใครที่แบบเทรดด้วยระดับต่ำๆที่สุดแล้วเนี่ยจะเทรดได้ยาวๆอยู่รอดตลอดไปนะคะ มันยากจริงๆ ถ้าเทรดได้แนะนำอีกอย่างหนึ่งนะคะ เทรดไปเสร็จดึงเงินออกค่ะ แล้วก็ดึงดึงกำไรออก ดึงกำไรออก เพื่อให้เรามี mindset ว่าเงินที่เราเทรดอยู่เนี่ยมันแบบเป็นเงินฟรีแล้ว เป็นกำไรของเราแล้ว ตรงนั้นถึงจะเทรดรอด ทุกอย่างอยู่ที่ mindset นะคะ อย่าลืมตรงนี้ด้วย ต่อแล้วก็ฝากอีกเรื่องนึงนะคะสำหรับคนที่วางเงินเยอะๆ บางคนเนี่ยพอวางเงินเยอะๆเสร็จ อันนี้หมายถึงว่า วางแสนเจ็ดแต่เทรดได้หนึ่งคอนนะคะหนึ่งคอน ถ้าเราไม่ใช้ leverage เลยนะ ไม่ใช่ พอเราเข้าไปเทรดจริงๆแล้วอ่าเราคำนวณมาซะอย่างดีเลย ฝากเงินเข้าไปในพอร์ต หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท เปิด long ไปปั้ง เสร็จตลาดกลับตัวเชาะลงลงลง อ้าวทำยังไงดี ไปเปิด long อีกทีนึง เพราะมันลงมาแนวรับแล้ว คิดว่ามันต้องขึ้น อยากจะเฉลี่ย ไม่ได้เลยนะคะ แบบนั้นแสดงว่าจากที่เราใช้ leverage หนึ่งต่อหนึ่ง มันกลายเป็นหนึ่งต่อสองทันที เพราะเราไปเทรดสอง contract แล้ว แล้วที่เห็นมันก็คือกลายเป็นว่า เราไม่เข้าใจอ่ะเราก็เปิดเพิ่มเปิดเพิ่ม กลายเป็นเงินที่เรามีในพอร์ตเนี่ยสำหรับที่เป็นพลังชีวิตต่อคนเดียวอ่ะมันเหมือนเราแยกร่างอ่ะออกไปก็พลังชีวิตน้อยลงน้อยลงน้อยลงนะคะมันก็เหมือนกับเรากลายมาเป็นไอ้ตัวแดงข้างล่างนี้ซะมากกว่า แทนที่จะปลอดภัยก็จะกลายเป็นพวกทหารแนวหน้าพร้อมตายหมดทุกคนไปอย่างนั้นนะคะอยากจะฝาก mindset พวกนี้เอาไปคิดกันดูนะคะแล้วก็ลองวางแผนการเทรดดูให้เหมาะสมนะคะกับ mindset ของเราค่ะ เพราะอย่าลืมนะคะว่าตลาดมีความเสี่ยงอยู่รอบตัวเราออกไปรบมันมีความเสี่ยงทั้งนั้นนะคะศัตรูอยู่รอบด้าน แต่สิ่งที่เราควบคุมได้ก่อนที่จะไปออกรบนะคะก็คือการวางเงินการเตรียมพร้อมการวางแผนเทรดของเรานะคะ ต่อไปนะคะก่อนที่จะจบกันไปก็จะฝากไหนๆเรามาพูดถึงเรื่อง margin ไปแล้วใช่ไหมคะ อันนี้เนี่ยจะมาพูดต่ออีกนิดเดียวนะคะเรื่อง spread margin ตะกี้เราพูดไปถึงไปแล้วว่าการเปิดสัญญาของการเทรด tfex เนี่ย margin มีสามระดับใช่ไหมคะแต่อันนี้ spread margin คือสมมุติว่าเราเปิดสัญญาคู่กันอะ เราเปิด long เสร็จแล้วเราไปเปิด short แต่ต้องเปิดคนละซีรีส์นะมันเปิดซีรีส์เดียวกันไม่ได้ค่ะ margin มันจะลดลงค่ะเดี๋ยวเรามาดูตารางกันเลยนะคะ ยกตัวอย่างมาคือฝั่งทางด้านนี้คือ outright outright หมายถึงเปิดด้านเดียว long ก็ long ฝั่งเดียวอย่างนั้นจะจะโดนเรียก margin เต็มนะคะ นี่คือระดับ ไอ เอ็ม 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 เอฟ เอ็ม แล้วก็ ทางด้านขวาเนี่ยเป็นการเปิดแบบ spread ค่ะก็คือว่าสมมุติเราเปิด long เสร็จแล้วเรามาเปิด short อีกอันหนึ่งคู่กัน ไอ เอ็ม จะลดลงมาทันทีนะคะเห็นไหมคะว่าจากที่ถ้าสมมุติเราเปิด long อันเดียวมันจะใช้ หนึ่งหมื่นหกพัน ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ถ้าเราเปิดมีฝั่งหนึ่ง long สมมุติซีรีส์ M long และซีรีส์ U ไป short คู่มันคานกันไงคะความเสี่ยงลดลงเพราะว่าตัวใดตัวหนึ่งมันต้องถูกทางอยู่แล้ว ทำให้ margin ลดลงการที่เขาคิดหลักประกัน margin บอกไปแล้วนะคะว่ามันมาจากความผันผวนและความเสี่ยงเมื่อเรามีสถานะที่ทำให้ความเสี่ยงลดลง margin ก็ลดลงนะคะ ซึ่ง spread margin นะคะมันจะเป็น อัตราที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของระดับ หนึ่ง แบบระดับ outright อะถ้าเกิดเราเปิดด้านเดียวอะมันจะเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ outright นะคะก็อันนี้สามแถวนี่คือเปรียบเทียบให้เห็นนะคะว่าระดับ margin เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงมาตลอดคือเดือนสามเห็นไหมคะ หนึ่งหมื่นหกพัน เองประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน แล้วก็ปรับระดับมาที่ แล้วก็ช่วงก่อนสิ้นเดือนก็ปรับระดับมาที่ สองหมื่นเจ็ดพัน มาช่วงกลางเดือนสี่นะคะก็ปรับมาที่ประมาณ สามหมื่นสองพัน ก็แสดงว่ามีความผันผวนความเสี่ยงมากขึ้นนะคะ อันนี้มาฝากกันคร่าวๆนะคะ หวังว่าคลิปนี้ก็จะเข้าใจกันมากขึ้นนะคะในการวางเงินแล้วก็เอาไปคิดดูเป็นการบ้านทบทวนกันดูได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าความเสี่ยงเนี่ยอยากจะให้มองมันว่าเป็นเพื่อนของเราในการเทรดนะคะ มันน่ากลัวมันก็ใช่แต่ว่า เราจะต้องเจอมันตลอดเวลาค่ะในการเทรด เพราะฉะนั้นอยากจะให้มองมันว่ามันเป็นเพื่อนคนหนึ่ง มันมีความเสี่ยงที่เราจัดการได้ ก็คือความเสี่ยงจากการวางเงินของเรา แผนการเทรดของเรา แต่ความเสี่ยงจากด้านอื่นๆจากภายนอกนะคะ เช่นความเสี่ยงจากตลาด การผันผวนของราคา ตรงนั้นเราไม่สามารถจะไปควบคุมได้ เราควบคุมสิ่งที่เราควบคุมได้นะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยกำไรมันจะมาเองนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำคลิปมาแชร์ความรู้ ต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆนะคะ ทั้งในเรื่อง tfex Option และความรู้ทั่วๆไปสำหรับนักลงทุนเลยนะคะ ติดตามกันไว้ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ